สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเงินตามหรือเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายของปี 2565/66 นั่นเองครับและก็จะมีโรงงานที่จะมาจ่ายเงินในครั้งนี้ด้วยก็คือเป็นการสำรองจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก่อนนั่นเองครับเดี๋ยวตอนท้ายผมจะมาบอกนะครับว่ามีโรงงานอะไรนั่นเองครับสำหรับเงินตามปีนี้ก็คือปี 2565/66 นะครับยังไม่รวมหักเข้ากองทุนซึ่งไม่รู้ว่าจะกี่บาทเราก็ต้องรอมติอีกครั้งหนึ่งเขตบ๊วยคือตัวเลขน่าจะเลยครึ่งของแบงค์ร้อยนะครับก็คือน่าจะเลยครึ่งก็คงจะเกิน50บาทขึ้นไปแต่ก็คงจะไม่มากมายอะไรนั่นเองครับส่วนรองบ๊วยก็น่าจะมี2เขตตัวเลขก็น่าจะร้อยต้นๆจากนั้นก็จะขยับเป็น120ถึง130บาทไล่ตามลำดับไปเขตสูงสุดก็จะประมาณ160บาทกว่าๆนะครับตัวเลขนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะครับเราเอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนั่นเองครับ เอาเป็นว่าเอาแค่คร่าวๆก่อนรายละเอียดคิดคำนวณก็ยังมีอีกหลายตัวไหนจะต้องรอถกกันในคณะกรรมการอีกไกลและความเปลี่ยนแปลงก็ยังคงมีอยู่ตัวเลขที่เห็นก็พอยืนยันได้ว่าก็น่าจะมีเงินตามได้กันทุกเขตนะครับสำหรับปีนี้ดังนั้นโรงงานก็น่าจะสำรองจ่ายเงินส่วนหนึ่งออกมาจ่ายให้กับชาวไร่อ้อยเพื่อที่จะเอาไปทำทุนบำรุงอ้อยประโยชน์ก็จะตกถึงทั้งโรงงานและเกษตรกรนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะเอามาบอกกล่าวกันสำหรับโรงงานที่จะจ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายในครั้งนี้ก็คือเป็นการสำรองจ่ายล่วงหน้านั่นเองครับก็จะเป็นโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองบ้านไร่ก็มีการประกาศจ่ายเงินเรื่องค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปี 2565/66 นั่นเองครับสำรองจ่ายล่วงหน้าเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายครั้งนี้จ่ายให้50 บาทต่อตันนะครับโดยจะโอนเข้าบัญชีของชาวไร่อ้อยจ่ายเงินในวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 นี้นี่เองครับก็คือบริษัทของกลุ่มลินนี่ก็จะขอให้พี่น้องชาวไร่อ้อยมากกว่าคำว่าครอบครัวที่เราจะจ่ายเงินสำรองให้ก่อนในครั้งนี้นั่นเองครับหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เขตส่งเสริมใกล้บ้านท่านหรือสายด่วนสำนักงานอ้อย 5 472 5074 นั่นเองครับนี่ก็คือน่าจะเป็นเปิดฤกษ์ยามที่ดีว่า โรงงานต่างๆก็จะเริ่มทยอยจ่ายเงินสำรองล่วงหน้าให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างไรก็ไม่น่าจะช้าคิดว่าปลายปีนี้คิดว่าจะน่าจะได้จนครบนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังอย่างไรคนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับมีข่าวคราวอะไรที่ไหนและก็มีการจ่ายเงินที่โรงงานไหนผมก็จะเอามาแนะนำบอกกล่าวแก่พี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ